แพ็คใบมะกรูดจ้า ล้างแล้ว ล้างแล้วจะแพ็คใส่ช่องฟิตไว้จ้ะ จริงๆแล้วใบมะกรูดกับไต้หวันก็หาซื้อง่ายอยู่แต่ว่า บางทีไม่มีเวลาออกไป หรือว่า เอาไว้ช่องฟิตข้างล่าง ธรรมดา ช่องแช่ธรรมดามันก็จะเหี่ยวเร็วเนาะ ก็ ยายปุ้ยก็เลยมาจัดการล้างล้างล้าง ล้างแล้วใส่ถุงไว้จ้ะ ใส่ถุงแล้วก็จะเอาใส่ช่องฟิต ชีวิตคนต่างแดนเป็นอย่างนี้ <laughs> เนี่ยใส่ได้หลายถุงละ หลานรับก็เลยรีบมาทำจ้ะ ใบมะกรูด เพื่อนเอามาให้เห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้เอาขากล้องมา ไอ้ขาตัวใหญ่นะจ๊ะมาตั้ง ก็เลย มันจะเป็นสันๆ เห็นแต่พุงหน่อยๆ ล้างทำความสะอาดฝุ่น เลือก ใบที่ไม่ดีออกเนาะ ใบที่ว่า ใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่ถุงแค่นี้ ก็ว่าใช้ครั้งหนึ่งหรือว่าถุงหนึ่งใช้สองครั้ง ใส่ต้มยำหรือว่าผัด เผ็ดก็ใส่ได้นะจ๊ะ คนไหนชอบใบมะกรูด แพ็คใบมะกรูด ครัวกับบ้านก็แคบเลยพี่น้องเอ้ย อยู่คอนโดก็เป็นอย่างนี้แหละ อยู่คอนโดมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ครัวมันจะเล็กๆ ครัวมันจะเล็กๆ หลานรับรีบทำจ้ะ เพราะพ่อกับแม่เขากลับแล้วกลับเมื่อกี้เนี่ย ลูกเขารับเขาก็เลยรีบออกไป เพราะว่าเดี๋ยวจะร้องตาม เดี๋ยวจะร้องตาม มองเห็นกันไหมฮะ บ้านเพื่อนเขามีใบต้นมะกรูดจ้ะ เขาก็เลยเอามาให้ เขาเห็นว่าบางที เราต้องไปหาซื้อตามซุปเปอร์เนาะ ตามซุปเปอร์ก็ ถุงนิดเดียว ถุงนึง25 บาท เป็นไอ้นั่นจ้ะ ล้าง ดูไม่ชัดดูไม่ทั่วเป็นเพลี้ย ซุปเปอร์เขาขายถุงน้อยกว่านี้อีกจ้ะ ถุงน้อยกว่านี้อีก25 บาทบางเจ้าก็30บางเจ้าก็20บางเจ้าก็25 บาท เป็นเงินไต้หวัน ใส่ถุงขนาดนี้พอ ไม่ต้องใส่อะไร ใส่ช่องฟิตไว้ ใช้ได้นานจ้ะ ก็จะเก็บอย่างนี้ถ้าซื้อผักอย่างเช่นพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายยายปุ้ยก็บางทีถ้าซื้อมาเยอะก็จะ ล้างก็ใส่ช่องฟิตไว้จ้ะ อย่างกระชายนี่บางทีเขาแพ็คเป็นในถุงนั่นมาแล้วก็ไม่ได้ล้างนะจ๊ะเวลาใช้ค่อยล้าง เวลาใช้ค่อยล้าง ก็เอามาละลายน้ำแข็งแล้วก็ ล้าง กระชายนี่หาซื้อยากอยู่จ้ะแต่ว่าตอนนี้มี ร้านค้าส่ง ลงมาให้ดูกระชายว่าจะไปเอาก็เขาอยู่ยังไม่ได้ไปเอาเลยมันต้องใส่หมดแล้วมั้ง เขารู้ว่าเราชอบกินกระชาย สั่งเขาไว้บอกว่าถ้ามีก็บอกเด้อเขาก็เลยส่งมาให้ดู ว่าจะเอาไหม ใส่แพ็คไว้ ถ้าไปซื้อเขาในหมดหลายบาทเลย หลายร้อย <laughs> คิดดูถุงละ25 บาท30 บาท2ถุงก็50แล้ว2ถุง50 4ถุงก็100 อันนี้เพื่อนเอามาให้ ถึงจะมีเวลา เอามาแขวนไว้จนเกือบเหี่ยวเลยพี่น้องเอง เอามาล่างล่างล่าง ล่างล่างล่างเก็บไว้ ลิ้มหมองเย่เป่าฉุนเป่าฉุนแปลว่า ถนอมอาหารเนาะจ๊ะเนาะ ถนอมอาหาร เสร็จแล้วจ้ะ ก็ได้นี่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ได้14ถุงจ้ะ ย้อนแสงเนาะ ได้14ถุง14ถุงคิดดูนี่ก็2ถุงก็50 4ถุงก็100แล้วเนาะ ก็หลายบาทอยู่เลยเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเขาอีกนานจ้ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายย้อนแสง ย้อนแสงใบมะกรูด เก็บเข้าช่องฟรีซเก็บเข้าช่องฟรีซจ้า